การแสดงนะครับวันนี้พระเอกเพชรหายก็หาเพชรกันนะครับ มีใครเจอเพชรไหมดูกัน ไม่รู้เพชรจริงเพชรลิเกเราก็หลุดกัน นะครับ วันนั้นก็หลุด อยู่บนเสื่อนี่แหละต้องค่อยๆหา
ประมาณสิบเม็ดแล้วเม็ดเล็กด้วย
อืม หายาก
คราวก่อนเม็ดเดียวอันนี้สิบเม็ดเลย
ไม่รู้เพชรจริงเพชรลิเกเนี่ยแวบๆเนี่ย <laughs> เจอไม่หรอกไม่รู้ว่าที่มันร่วงเนี่ยเจอกี่เม็ดแล้วอ่ะ
เนี่ย เนี่ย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 เห็นไหมของจริงเนี่ย เนี่ยเจอเม็ดหนึ่งเนี่ย
วิเก็บได้แล้วล่ะไม่ต้องมาใส่
เม็ดเนี่ยก็น้ำตาลหายากเลย <laughs> เล็กมากอ่ะ
ตายแล้ว
จะหมดแหวนอยู่แล้วทุก
มันน่าจะสะท้อนนะ
มันหลุด หลุดหลุดจะหมดแหวนอยู่แล้ว
แล้วดูดูตามแถวนี้เลยนะ
กระแทก กระแทกไง
กลัวมันจะกระเด็นร่วง
ตีแล้วกระแทกไงไม่ใช่เหรอ
แม่เอาบางทีมันมีอะไรมันหล่นมันก็แวบเหมือนกันนะ มัน มันต้องเดินเรียงกันหน้ากระดานอ่ะบางทีเนี่ยติดถุงเท้าได้เลยเนี่ย
ไฟไหม้ไฟไหม้
ห<laughs> ายากนะ มันต้องเดินเรียงหน้ากระดานกันเลยอ่ะ
ไฟอะดูดิ
เลยให้ทำแบบทหารเรือเรียงหน้ากระดานเลยมันก็เจออ่ะนู่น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 ตรงกลางนี่นี่เห็นแวบนี่นี่นี่ตรงกลางเห็นไหม นั่นนะพี่โยนอ่ะนะตรงมือขวาหน่อยขวาหน่อยขวาอีกนิดนึงขึ้นอีกนิดนึงขึ้นตรงขึ้นตรงนั่นแหละตรงนั้นแหละเห็นไหมไม่ใช่ตรงมือเลยตะกี้ได้เห็นแวบนะตรงมือ ไม่ใช่เหรอ
เม็ดเล็กนั่นไงเมื่อกี้ก็เห็น
เหมือนได้มันเหมือนเลยนะ
แต่แต่ถ้าผมแดงมันน่าจะเห็นนะ
มันเล็กเกินไง
ดับไฟอะไม่ใช่ของ
เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็มีแวบเห็นไหมเนี่ยแต่มันก็ไม่ใช่เห็นไหม ไม่หรอกคือลิเกมันก็มีเศษละอองอย่างนี้แหม่เห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็ไม่รู้หรอก
ละอองมันเยอะไง
ใช่ละอองมันก็มีเหมือนกันมันดูยาก
เดินลงพื้นก็เรียบร้อย
ใช่
ไม่ต้องหา
เนี่ยมันก็มีแวบๆทั้งอันเนี่ยกระจกมันก็หล่นบางทีมันก็มีกระจก โอ้ยหายาก
ยิวเจอไหมลูก ยิว
เจอเม็ดหนึ่ง
ได้เม็ดเดียวเหรอ
ไม่ไม่นุในมือนุมีเม็ดหนึ่งแม่โอ้เม็ดนึงก็น้ำตาลอ่ะมันหายาก
ใช่
แล้วใส่กระจกก็ร่วง มันทั้งเงาไม่รู้อันไหนเพชรอันไหนใส่กระจกไม่รู้มันร่วง นะครับ แล้วลิจะ คราวหน้าต้องถอดเก็บแล้วเพราะว่าร่วงง่าย ไม่เจออีกเม็ดหนึ่งน่าจะเจออีกแล้วนะครับ ต้องดูเม็ดมันเล็กมากทุกคน มันมีกระจกเล็กๆมันก็สะท้อนกระจกด้วยไงมันดูยาก
ไปไหนแล้ว
ตะแพงด้วยนะเม็ดหนึ่งอ่ะไม่ถูกคน เจออีกแล้ว เหลือห้าเมตร ตัวนี้ก็ต้องใช้วิธีนะครับตอนห่อผ้าเนี่ยห่อพรมแล้วก็เอาพรมมาตะล่อมเอามันจะง่ายสุดแล้ว ถ้าไปเดินหาทีละเม็ดเนี่ยเขาไม่จบอะ มา เนี่ย ต้องตะล่อมพรมเอาตอนเก็บพรมอะแล้วก็ค่อยหา แล้วมันหลอกตาทุกคนมองไปก็เป็นเศษกระจก หลอกตา
เธอจะไปอ่ะเธอจะหาเพชรแล้วจะไปไหมเนี่ย ปล่อยไว้นี่จะได้ปะ
เนี่ยตะล่อมพรมเมาตอนเก็บพรมอ่ะ
เจออะไรเม็ดหลายพันเลยพี่
ต้องตะล่อมพรมเมา
ทั้งหมดเจ็ดเม็ดนะพี่
โอ้หายไปเจ็ดหายไปเจ็ดเจอสองอ่ะ เนี่ยเล่นอยู่ตรงกลางเยอะตี <laughs> เติ้ลอ่ะตีไปตีมาอยู่กันอ่ะบางทีมันกำไว้นี่ไงกำพัดกำอะไรอย่างเงี้ย มันก็สะบัดโดน หายากทุกคนหายาก นี่ครับ เติ้ลใส่ไปกระเป๋าไว้กี่เม็ดเอาไม่ใช่ <laughs> แล้วฉากตีเติ้ลเยอะฉากตีเติ้ลเยอะเพชรกระเด็นหมด
หน้าดิ หน้าเป็นรอยเลือด
<laughs> มันสลอกโดนโดนโดนเหลี่ยมพัด เขาต้องอย่างนี้แหละเพราะว่าไม่เจ็บตัวแล้วก็ไม่ได้ตังค์นะครับต้องเจ็บตัว ทุกวัน เพื่อนบอกถ้าใส่เฮดการ์ดเล่นได้ใส่ไปแล้ว นะครับก็ประมาณนี้นะครับหาเพชรพระเอกนะครับวันนี้หายไปเจ็ดตอนนี้เจอสองเหลือห้าเม็ดเลย <laughs> จะหมดวงอยู่แล้ว ต้อง save อีกหน่อยต้องถอดนะครับ เพราะว่าหายไปแล้วมันหายากทุกคนเม็ดมันเล็กมากเม็ดหนูเล็กกว่าน้ำตาลอีก หายาก นะครับ โอเคเดี๋ยวก็ดูก็ความคืบหน้าในช่องพระเอกแล้วกันเนาะ โอเคยิวเจอเจอสักเม็ดไหมเนี่ย เจออะไรเนี่ยเจอสักเม็ดไหม
แล้วแต่แต่มันซ่อนง่ายนะ
แต่มันซ่อนง่ายเจอแล้วเจอเจอถ้าเจอเราจะไปไหนดีเพชร
เห็นแล้วหนูจะรู้ไหมล่ะว่าอะไร
ถ้าเจอเราจะไปไหนดีอะเพชรอะ
เห็นแล้วจะรู้ไหมว่า
เอา
อะไร
เอาไปขายแล้วก็
เอาทองแล้ว
เอาทอง เราไม่ต้องบอกพี่นุนะ
มาแย่ยิ้ว
เฮ้ย
<laughs> นี่
ตรงนั้นใช่ป่าวะ
ไหนอะ
อาร์ต หน้าลืบหน้าโค้งอ่ะ หน้าโค้งอ่ะแวบๆด้วยเห็นไหม
แวบแวบ ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยแต่เม็ดใหญ่อยู่น่ะ
ใช่ไหม หน้าโค้งนั่นน่ะ
หน้าตรงกลางนะเม็ดใหญ่น่ะชัดเลยน่ะ
หน้าโค้งเห็นไหม
หน้ายิวอ่ะหน้ายิวตรงนั้นเลยอ่ะ
นั่นแหละก้มลงไปเลยนั่นแหละเห็นไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ทั้งนั้นน่ะแวบอยู่นั่นน่ะเห็นชัดเลยน่ะ
กระดาษแล้วเปล่า
ไม่ใช่นั่นแหละ
อ๋อไม่ใช่หรอก ไม่ใช่หรอก
มันเป็นเศษกระจก
เศษอะไรเออ
ครับแม่ครับ บรรยากาศหลังจบการแสดงนะครับก็เก็บเก็บของกันอยู่เนาะ รวมถึงทางนี้ก็น้องก็ลงมาแล้วมาคุยกับทีมงานอยู่ เก็บของกันอยู่เนาะทุกคน หน่วยการก็มีบ้านต่างๆก็อยู่กันนะครับ รอศิลปินกัน นู่นแต่ละบ้านแต่ละบ้านก็อยู่นี่ทีนี้ก็เก็บของกันไปพี่โยรอน้องคุยงานก่อน นะครับก็คุยกับทีมงานก่อน จะเก็บรูปไปไกลๆแล้วก็ถ่ายรูปไปบางส่วนนะ วันนี้เป็นไงบ้างลิเกวันนี้ลิเกสนุกด้วย
ครับ วันนี้เป็นไงบ้างฮะ
สนุกสนุก
วันนี้สนุกนะ
จะได้มันไม่มีคลิปให้ทุกคนดูอดใจรอไปก่อน
ใช่ ใช่ อดใจรอไปก่อนนะทุกคน คืออันเนี้ยมันจะทำให้ทุกคนอยากมาหน้างานมากขึ้น
อืมใช่ผมก็บอกเอฟ
เนาะ
ซี อยู่
ใช่ มาหน้างานเถอะทุกคน เชื่อกันเชื่อกันพรุ่งนี้
อืมคิดถึงพระเอกมาหน้างานก่อนนะช่วงนี้
หนึ่งเดือนนี้มาหน้างานก่อนนะครับผม
อืม ครับผม
เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับวันที่ สามสิบ นะครับผม ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับผม
น่าจะสามสิบ มาโอเค
เดี๋ยวอัปเดตวันต่อวันครับ
ทุกคน
ขอบคุณครับ
ครับ แก้ม เพื่อนเวลาพี่นุ่นนะ นุ่นก็เซ็นเสื้ออยู่ เซ็นเสื้อให้แม่อยู่นะ รู้สึกคุณเนี่ยจะไปตัดหญ้านะครับใครว่างมาช่วยคุณนุ่นเนี่ยตัดหญ้าหน่อย จะไปโฮมโปรไปซื้อกรรไกรใหญ่แล้ว <laughs> เพื่อนมันแกงพี่นุ่นเจ๊นุ่นอีกแล้ว กลับแล้วพี่โยเราส่งน้องก่อน เด็กไปแล้ว <laughs> มีสามสิบ เออส่งน้องกลับบ้านก่อน ครับว่า เอฟ ซี มารอถ่ายรูปกับน้องก็กลับแล้วนะรถจอดรอทางนู้นแล้ว โอ้ของพลุงพลังเลย ของ <laughs> ของเพียบเลย นักเลงนักเลง ทางเดิมอ่ะถ้าไปสายเอเชียออกทางเดิม บ๊ายบาย <laughs> นู่นมีคนแซวอยู่ตรงนู้น ถามเอกก่อนวันนี้ เพชรเหลือกี่เม็ด โอ้โห <laughs> เสื้ออะไรเนี่ย โอริโอ ออกทะเลยาวแล้วช่วงนี้ <laughs> ไม่กลับแล้ว
ใช่เขาซื้อมาให้
อ๋อ
เราก็ต้องใส่
น้องใส่
แต่ช่วงนี้อาจจะยังนะ
อาจจะยังนะอาจจะรอไปก่อน
อาจจะรอไปก่อน
ทุกคนถามน้อง
ฟอร์มไม่ค่อยดี อยู่ที่หกที่เจ็ดอะไร
เขาแพ้มากี่นัดแล้วน้องนุ
เขาแพ้มาสี่นัดติดแล้ว
โอ้โหลำบากเลย
ใช่ไหมเพื่อน สี่หรือสามนี่แหละ
ลำบากเลย
ไม่รู้ดิเพราะว่าทีมผมไม่ค่อยแพ้
<laughs> นี่ ช่วงนี้ได้โอกาสเลย
ตรงนี้ได้โอกาส
แล้ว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 แหวนเนี่ยเพชรหาเจอกี่เม็ดเนี่ย
เจอหนึ่งเม็ด
โอ้เจอหนึ่งเม็ดเหลือ
แต่หายเจ็ด
เจ็ดเหลือกี่เม็ดตอนเนี้ย
เหลือหก
<laughs> เหลือหกเครียดเลย
เงียบจัด
เครียดจัด
เจอนะครับพี่โย
ครับผมโอเคเจอกันที่สามสิบครับ ไปพี่ตีนำตรงนู้นไม่รู้จะใครจะนำใครนำถูกนำไม่ถูกแล้วตอนนี้ โอเคครับทุกคนไปแล้ว พี่โยจะออกทางไหนเอาทางเดิมนะกลับทางเดิม ส่งน้องก่อนนะครับ โอเค น้องไปแล้ว นะหน้าเวทีก็เก็บเวทีกันใกล้จะเสร็จแล้ว นี่รถเข็น รถเข็นของพี่โยอยู่นี่นะครับ เก็บของให้หมดแล้วนะครับก็ เดี๋ยวก็จะกลับแล้วนะออกทางข้างหลังทางเดิมรถพี่ยมจอดอยู่นู่นกลับข้างหลังย้อนเข้าแม่น้ำไปเส้นสามสองนะครับ โอเค ก็ที่ติดตามรับชมคลิปนี้หรือว่าคลิปทุกคลิปของผมทุกรูปภาพนะครับ ฝากกดเข้ามาหน้าช่องเลยนะครับไปไล่กดไลค์ให้หน่อยเพราะว่าบางทีมันอาจจะไม่แจ้งเตือนท่านอาจจะไม่เห็นครับทุกวันทุกเช้าทุกเย็นท่านต้องกดมาหน้า หน้าช่องเลยกดที่รูปโปรไฟล์ช่องแล้วกดมาดูไล่ดู นะครับจะพบกับรูปเยอะแยะเลยนะครับโอเควันนี้ก็ขอบคุณทุกคนด้วย นะครับ <laughs> โดนแต่แล้ววันนี้ก็จะต้องไปต่อที่นนทบุรีนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบโลเพื่อเอารถไปติดแก๊สนะครับ นัดช่างไว้ตอนเช้าแปดโมงเราไปหาเข้าที่พักก่อนโอเคสวัสดีครับ จุบุไปแล้วจ้ะ